สินมั่นคง ตอนนี้ถามควรมาเยอะเลยว่าสถานการณ์เป็นยังไง ตอบสั้นๆเลยนะคะ ง่ายๆ คือเขายังไม่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะคะ ตอนนี้เขากำลัง เคลมสินไหมของตัวที่ไม่ใช่ประกันโควิด ซึ่งประกันโควิดเนี่ยเขาไม่จ่ายมานานแล้วเนาะเขากำลังจ่ายพวกที่เป็นประกันรถยนต์เป็นอะไรก็คือทยอยจ่ายไปตามทรัพย์สินที่เขามีนะคะ ทีนี้จะถูกเพิกถอนใบอนุญาตเมื่อไหร่ แล้วเราเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหนี้เราจะต้องไปยื่นเรื่องต่อกองทุนประกันวินาศภัย หรือตัวย่อว่ากบวเนี่ยเมื่อไหร่ อันนี้ยังไม่มีใครตอบได้ คือจนกว่าทางคปภ.จะเพิกถอนใบอนุญาตสินมั่นคง เมื่อนั้นแหละเขาจะเคาะปึ้งมาว่าเราก็จะสามารถประมาณการวันที่ได้ว่าเราจะไปยื่นกบวเมื่อไหร่ การยื่นกบวในครั้งนี้ไม่มีการยื่นแบบออฟไลน์นะคะ คือไม่ต้องไปต่อคิวยื่นที่สำนักงานหรืออะไร เขาอำนวยความสะดวกให้เราโดยทำระบบให้เรายื่นออนไลน์ 100% สำหรับคนที่จะยื่น กับกองทุนประกันวินาศภัยในกรณีสินมั่นคงถูกเพิกถอนใบอนุญาต เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำอะไรก็ตอบคำถามเดิมค่ะ คือรอไปก่อนนะคะ แล้วมีข่าวอัปเดต คืบหน้ายังไงควรก็จะมาเล่าให้ฟังนะบอกให้ฟังแล้วก็รีบมาอัปเดต ส่วนตอนนี้ก็เตรียมเอกสารไว้ค่ะ แล้วก็ระวังนิดนึงนะคะ เรื่องของการให้คนอื่น ยื่นให้เราหรืออะไรต่างๆเนี้ย บางทีมันอาจจะผิดข้อกฎหมายสำหรับการยื่นออนไลน์ ถ้าเราไม่ได้มีการมอบอำนาจนะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวอะไรต่างๆของเราเนี่ยก็ระวังพวกมิจฉาชีพนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้แนะนำให้เตรียมเอกสาร เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รอดูสถานการณ์ต่อไปแล้วเดี๋ยวควรจะมาบอกความคืบหน้า สู้ๆนะคะ ทุกคน <laughs> สู้ไปด้วยกันค่ะ